ใช้เยอะแล้วนะ
นี่พามาดูจบกนะครับ ไม้จบก ภาษาเขมรเรียกว่าเดิมจะเมาะ นะครับ โอ้ยต้นใหญ่นะฮะเนี่ยถือว่าใหญ่มากเลยเนี่ยเต็มหน้าจอเลย
อัดวิดีโอ
อายุน่าจะไม่ต่ำกว่า แปดสิบปีได้นะพี่น้อง
หนูไปเทียบกับต้นจบกสิ
ต้นใหญ่มากเลยเดี๋ยวเอาเด็กมาเทียบดูอ่ะตีเข้าไปตรงนั้นนี่ลูก
กี่โอบกี่โอบ
เนี่ยฮะ โอ้ยมันมันเต็มจอเลยเนี่ยครับความใหญ่โตจริงๆนะฮะไม้จบกนี่ถือว่าเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วก็ ถ้าเรียกว่าทำฐานนี่ก็คือเป็นฐานเกรด เอ นะครับซึ่งมีความกล้ามากนะฮะฐานจะมีความกล้านั่นเองนะครับ ไม้จบกนี่ถือว่าเป็นไม้ที่ทำฐานได้ ชั้นหนึ่งเลย นี่ก็เป็นไม้จบกน่าจะประมาณสัก ห้าคนโอบได้นะฮะมันใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็จบกนี่ก็จะมีลูกนะฮะที่ ลูกเขาเนี่ยข้างในลูกเขาก็จะกินได้เนาะ หลายท่านก็คงจะรู้จักอยู่นะครับเรื่องของไม้จบกเนี่ยใหญ่จริงๆนะครับเก็บภาพจบกใหญ่โตมโหฬารมาฝากพี่น้องเลยนะครับ ออยู่ที่พิกัดอยู่ที่ไร่ดังฝันนะฮะ บ้านปราสาทเบงอำเภอกราบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นไม้ต้นใหญ่เลย ใหญ่มากด้วยนะครับ ก็จะเก็บภาพไม้จบกหรือภาษาเขมร เรียกว่าเดิมจะเมาะโอ้มันใหญ่จริงๆนะครับใหญ่จริงๆเนี่ยถ้าทำเป็น เอ่อเอามาแปรรูปเนาะทำเป็นกระดานพื้นเนี่ยได้บ้านไม่ต่ำกว่าสามหลังเลยนะพี่น้องเนี่ยใหญ่สูง สูงขึ้นไปน่าจะประมาณโอ้โห สุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะฝาก ไม้จบกต้นใหญ่ให้พี่น้องดูกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ